สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจัสมิน
สวัสดีค่ะ
วันนี้จัสมินนอนกับยาย จัสมินนอนกับยายมากี่คืนแล้วคะ
หลายคืนแล้วค่ะ
รักยายไหมคะ
รักค่ะ
ไม่อยากนอนกับแม่เปิ้ลแล้วใช่ไหม อยากนอนกับยายสองคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> ต่อไปนี้หมูอ้วนจะเป็นคนตอบคอมเมนต์ช่องนี้นะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ บอกสิ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ป้าป้ายายยายค่ะ
ป้าป้ายายายค่ะ
สงสารลูกกำมีดนะคะ
<laughs>
ช่วยกดไลค์กดแชร์จัสมินพาเพลินหน่อยนะคะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์จัสมินพาเพลินหน่อยนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จัสมินพาเพลินจะไลฟ์สดค่ะ
หนูไลฟ์ยังเหรอคะ
ไม่ค่ะ แต่เราจะไลฟ์สด คือเราถ่ายทอดสดพรุ่งนี้นะคะ ต่อไปนี้จัสมินพาเพลินสิเป็นคนตอบคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ บางทียายตาก็สิได้ซอยจัสมินพาเพลินลงคลิป พอไม่จัสมินนี่สิไม่ค่อยยังไม่เก่งเท่าไหร่ ยายตาก็จะเป็นคนช่วยหน่อย สิพยายามสอนพี่น้องค่ะ คอยกดไลค์กดแชร์หลานในเด้อค่ะเด้อ สงสารลูกกำพร้าลูกกำมีดนะ <laughs> ลูกกำมีด <laughs> ลูกกำมีดตาดำๆนะคะ ขอบคุณค่ะสิคะ
ขอบคุณค่ะ
นอนหลับฝันดีนะคะทุกคน สวัสดีคะ
ดี่ค่ะ